ปูนออกมาเนี่ย มันตัวดารังปูนออกมาเนี่ย
มันไม่ใช่ปูนที่ไหนอะลูก รถเครนหมุนได้อะ
ล้อมันอะ เอาไว้หมุนเวลาทำงาน
แม่ซื้อนี่ไหมข้างเนี่ย ที่เยอะๆนะ
อืม
หรือซื้อรีบมาหน่อยปะ
อืม
เจนไปด้วย จะอี จะเรียนจุดมงปูนตันใดๆรถเทนนี่
รถนะลูก
โอ
ไม่ทำง้าน
อืม
จ๋า
อืม
เอ๊ะเอ๊ะ จ๊ะอี
จะพารถเครนไปเที่ยวหน่อยนะ เจ้าเจ้าจะพารถเครนไปเที่ยวไหนครับ
จะไปรถเจนไปเที่ยวสวนสาธารณะ ที่รถเจนได้วินี่นะ
เจ้งจ้นจะไปไหนครับ จะไปไหน
เจอน้ำมัน
อ๋อเติมน้ำมันเดี๋ยวเจ้งจ้นมานะ
จะทำมา
โอเคครับ
ไปลูกเดียว
อ่าแป๊บแป๊บเดียวนะครับ
อามาจนตับดังไม่ไปเนี่ย
อืม บอกยังเจ้งจ้นกลับมาแล้วครับ
ต้นตัวจับมาจ้าจ้า
อ่าเอาคันไหนครับ
รถเจนจ้า
ครับ
เจนจ้า
ได้ครับ อืม
ว่ามันหอม
อืม ขอบคุณครับหมาม้าก่อน
โป่งทำไงวะ
อืมอืมไป ฮะ
เหรอ
อะไรนั่นเหรอ
แม่
หาเรื่องอะไร มึงจะหาเรื่องอะไร
ดูนี่ไง
อ๋อเรื่องอะไรเอาเรื่องอะไรครับ
ไอเรื่องผีจี
อ๋อฉี่ฉี่เอามา อืมเก็บให้เรียบร้อย อืม อืม จบละ ยังไงต่อ ฮะ นอนยัง
ดัง
ทำอะไรต่อ
ดังอีก
เรื่องอะไรครับ
เรื่องอีก
ฮะ
เรื่องอีก เอาหาเรื่องอีกแยะ
อืมไหนเรื่องอื่นอยู่ไหนอ่ะ
ดูไว้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอาลงมา
เอาลงมาเดี๋ยวก็ต้องเอาเก็บด้วยนะ
นี่แหละ
นี่เรื่องอะไรครับ ขอโทษ
ตาอันอี
มาสิ ฮะเรื่องอะไร
เยี่ยงจี
เออ
มา
ระวังนะ
ดูตรงไหน
นี่
ตรงนี้นะ
อืม ระวังนะระวังนะ
ตรงนี้นะ
อืม โอ้โหระวังนะระวังนะ
ในนี้มีปลาไหม
ไม่มีครับเป็นกระจก อืม เป็นโต๊ะกระจกเฉย
ระวังตก
ๆระวังนะระวังนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มาแล้วนะมาแล้วนะ ก็มาแล้ว ตั้งตัวตั้งตัวเดินนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 ระวังนะระวังนะ
มัน
ระวังนะระวังนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
อืม
พอละ
พอละ
ละ
อืม อ่ะมามา
พอละ
พอแล้วเหรอครับ
พอละ
เข้าตรงนี้
ไป เดี๋ยวตอนเย็น
ไม่
วันสาย
ไม่วันดังตาย จึงอย่า
ขอให้เราไม่ควรมาเจอ
ไปอยู่ ค่ะ
อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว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  อ้าว เอาล็อกด้วยลูก
อ่ะร้องตามด้วยสิ
ตื่นตา
เออ อืม
ไม่ไม่ไหนไม่
เออไม่อย่าให้ตกอืม
จับไม้ด้วยอืม
อืม inner inner ได้นะ สุดท้า
วันจุดตา
ย ไม่เคย
โอ้ย
ชลาแห่งนี้ไม่มีวันหาย
ไม่มี วันเจอ
ไม่รู้รถไฟ ขอให้รอขบวนผ่านไป
ขอให้เจอ ตาบัน
เออ
เอาไม้ตกไม้ตกถือไม้ดีๆถือไม้ดี
ไม่ตกนะ
อืม
อืม
ขยับมานั่งข้างหน้าหน่อยก็ได้ขายได้ถึงอ่ะ
อืมถีบไปยาวๆเลยเออเป็นวงกลมเลยครับ
ที่วางตรงนี้เลย
อืม เออ
อ่านั่นแหละจับแน่นๆนี่ไง
โอ้โห
โอ้โห
ได้แล้ว
นี่ไงจับแน่นๆ
อื ม
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ก็ขึ้นได้อยู่แล้ว อืม
นี่ไง
เออนี่ไงนั่นแหละ ปึ๊บโอ้โห คล่องละเดี๋ยวก็คล่องละ อืม นั่นไงไปอืม นั่นไง
นั่นไง
อืมมันจะ ยากตอนลงนิดนึงมาก้าวมาปกติ
ตก
ไม่ตกป้าประคองให้แล้วอืมมาก้าวมา
ตก
ไม่ตกลูก อืม
โอ
เออเอามือขยับมาด้วย
้ เกาะไว้เลย
เอ้ยนี
นี่ไง
่ นี่ไง
นี่ไง
อืม
อืม
ไป นี่ไง
อ่า
โอ้โห
เอาไหม
โอ้โห
เอาอีกไหม
เอาอีก ตรงนี้ไปไงตรงนี้มันก็ขึ้นได้อยู่แล้ว ค่อยๆค่อยๆก้าว เหยียบ อืมเหยียบให้มั่นคง ไม่ตก ป้าประคองอยู่ไม่ตกหรอกลูก นะก้าวไป อืม ก้าวไป มาเลย ค่อยๆค่อยๆเหยียบให้มันดีๆเอออย่างนั้นแหละถูกละเอามือไปก่อน เออนั่นนะลูกถูกแล้วลูกเอามือก้าวไปเอามือก้าวไป เหยียบให้มันตรงกลาง อืมอืมอืมเอามือก้าวไปเออ นี่เริ่มได้ละเริ่มได้ละเริ่มคล่องละซึ่งก็ ไม่โต ไป อืม ค่อยๆลงจับลงมาเออ จับเอาแขนลงมาอีก จะไปห้อยอย่างนั้นทำไมอะ
อ๋อคุณต้องเหยียบ ขั้นสุดท้ายก็มีอะลูก
นี่จริงๆจ้านะ
อืมมาโยกไม่ใช่เหรอ เออ
จับด้วยสิ จับด้วย บังคับม้าก็ต้องจับม้าด้วย
อาจจะกินอันนี้อีกอ่ะ ป๊าป๊าจับดิ
มาดิประคองปะป้าประคอง
อื
เหยียบ
ม
นี่ไง
ดีๆเนาะ เหยียบให้มั่นคง
นี่ไง นี่ไง
อืม
อื
นี่
ม
นี่
อืม
อืมนะ
นี่ นี่ไง
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไง
จ้าไปดูตรงนู้นเลยนะ
ก้าวจนโดนอืม
อืม
นี่ไง
อืมอืม
นี่ไง
ก้าวให้เหยียบให้ดีก่อน โอ้อย่าไปปล่อยอย่างนั้นสิเหยียบก่อนสิ
โหนบาร์
ก้าวไปทีละขั้น อีกขั้นหนึ่งขั้นนี้ก่อน อ่าเจ็บหลังอย่างนั้น โอ้
ดูแต่ไอ้
อืม
ดู กิน บุญตุบุญ
อืม
ฮึบ
โอ้ย
อืม ไปฮึบ
เอา ยังไม่ทันห้อยเลย
โอ้
จะตัดดิน
โอ้โห